อยากรู้ไหมคะว่าลายนี้เป็นลายอะไร ตัดออกมาสวยมากๆเลยนะคะ เป็นลายดอกบัวนะคะ ถ้ายังมีอยู่นะคะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งตัดไทยเรือนต้นมาสวยมากๆ สีนี้เป็นสีบานเย็นนะคะ เดี๋ยวของเรายังมีสี เอ่อมีสีชมพูนมนะคะ มีสีแดง มีสีน้ำเงิน มีสีฟ้า มีสีม่วง มีสีส้ม มีสีน้ำตาล แล้วก็มีสี ฟ้าอมเขียวหรือเขียวอมฟ้านี่แหละค่ะ แล้วก็มีสีเหลืองนะคะ ออกครีมครีมนะ ใครที่อยากได้ผ้าตัวนี้นะคะ สั่งได้เลยนะ ผ้าผ้าอย่างเดียวราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท เดี๋ยวเพื่อจะแนบท้ายคลิปให้นะคะ แนบรูปท้ายคลิปให้นะ สวยมากๆนะคะ เอาไปตัดเห็นไหมลายดอกบัวเป็นลายที่มีเสน่ห์มากๆนะ ตัดออกมาสวยมากๆเลย สนใจรับผ้าอย่างเดียว หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ผ้ากว้าง สอง เมตรนะคะ แล้วก็ตัดชุดแบบนี้นะคะ คือไทยเดือนต้นนะ ใครอยากได้แบบนี้สั่งตัดกันเข้ามาได้เลย ร้านเราสั่งตัดตามไซส์นะคะ สั่งตัดเป็น handmade นะคะ ลูกค้าส่งไซส์ ส่งไซส์มาแล้วเราก็ตัดตามไซส์ลูกค้านะคะ ลูกค้าไปใส่ก็จะไม่ต้องไปแก้ไม่ต้องไปทำอะไรเลย ใส่เป๊ะเลยนะคะ ถ้าส่งไซส์มาถูกต้องนะ สนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยจ้า